สวัสดีค่ะคุณแพร
สวัสดีค่ะ
ทำหน้าอกไปแล้ว7วันเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็7วันแล้วรู้สึกแบบว่าภูมิใจกับตาไฟคู่นี้มากเลยนะคะ <laughs> ประทับใจมาก คือตอนวันแรกที่มาทำเนี่ยก็คือ ถามว่าเจ็บไหมก็ระดับ10ก็คืออยู่ประมาณระดับ6ก็คือไม่ได้เจ็บมากก็คือทนได้นะคะ แล้วก็ แผลก็คือดีมาก คุณหมอเย็บได้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ข้างที่เป็นข้างขวาเนี่ยที่แพรทำไปเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ 220 อันนี้เป็น 205 นะคะ เป็นโมติว่าทรงกลม นะคะรุ่นฟู นะคะ ก็ บอกไม่ถูกเลยจริงๆ คือดีใจมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้คือแบบว่า อันนี้แค่ 7 วันก็คือใส่ชุดใส่อะไรก็ดูสวยมากๆแล้ว คือดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ สาวๆที่ Dreamclinicth ด้วยที่ ดูแลเป็นอย่างดีเลย นะคะ